สวัสดีค่ะ คุณกำลังฟัง อิคิ พอดแคสต์ ใช้ชีวิตแบบที่อยากมีชีวิต
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่หนังสือคือชีวิตพอดแคสต์ที่จะมาแบ่งปันเรื่องราวดีๆจากการอ่าน เพื่อนำทางวิธีคิดให้ได้ใช้ชีวิตแบบที่อยากมีชีวิต และวันนี้พบกันเช่นเคยนะคะกับมิ้ง รัชยา กับพอดแคสต์ในตอนที่ชื่อว่า เรามักหลงคิดตัดสินผู้คน แต่คนหนึ่งคนที่เรามักหลงลืม คือตัวเราเอง หากทุกท่านต้องการทราบว่าเนื้อหาจะเป็นอย่างไรก็ขอเชิญชวนทุกท่านรับฟังกันได้เลยนะคะ เรามักหลงคิดตัดสินผู้คน แต่คนหนึ่งคนที่เรามักหลงลืมคือตัวเราเอง หนึ่งในความหมายของการมีสติในชีวิตคือ การมีสติที่จะไม่กล่าวโทษ ไม่ตัดสินผู้ใด และหันกลับมามีสติ พิจารณาตน ปรับปรุงตัวเองอยู่เสมอ สำหรับมิ้งแล้ว นี่คือหนึ่งแง่มุมของการภาวนาในชีวิตประจำวันค่ะ เรานั้นเป็นมนุษย์เฉกเช่นเดียวกับเพื่อนมนุษย์ที่เหลืออยู่บนโลกใบนี้ มนุษย์คืออะไร มนุษย์คือคนที่ไม่สมบูรณ์ ความไม่สมบูรณ์คืออะไร ความไม่สมบูรณ์คือ การไม่ได้ดีทั้งหมด ไม่ได้ถูกทุกอย่าง มนุษย์ทุกคนล้วนทำพลาด รัก โลภ โกรธหลง วันแล้ววันเล่า หากเราหมั่นพิจารณาตน เราจะพบข้อผิดพลาดของตัวเองอยู่มาก มนุษย์ล้วนไม่มีเสถียรภาพทำได้ดีบ้าง ทำไม่ได้บ้าง บางคนทำดีได้ยาว บางคนทำดีได้สั้น แต่ท้ายที่สุด เราทุกคนล้วนมีวันพลาดเหมือนกัน แต่คำถามสำคัญ ทำไมเรามักพลาดได้ แต่ถ้าผู้อื่นพลาด เราอาจเอาตาย ทำไมจึงเป็นเช่นนั้น มันอาจเป็นเพราะเรามักมองข้ามความไม่สมบูรณ์ในตน แต่กลับคาดหวังความสมบูรณ์จากผู้คน 100% แล้วแบบนี้จะเรียกว่าเราเป็นคนใช้ได้ ได้หรือ จะดีกว่าไหม ถ้าเราหยุดตัดสินผู้คน และกลับมาพิจารณาตน เราจะพบความไม่สมบูรณ์ในตัวตนของเรามากมาย เมื่อพิจารณาตนจนเข้าใจตน เราจะเข้าใจผู้คนว่าผิดพลาดได้ เมื่อเข้าใจว่าผิดพลาดได้ การให้อภัยก็จะทำได้ง่าย วันนี้พลาดทำได้ไม่ดี เผลอโกรธ เผลอใช้อารมณ์ เผลอเอาแต่ใจตน เผลอพูดจาไม่ดี ก็ให้อภัย บอกตัวเองว่า ไม่เป็นไร ครั้งหน้าเอาใหม่ เพราะเรื่องเหล่านี้ทำให้ดีตลอดไม่ง่าย ย้ำอีกครั้งนะคะ เมื่อไรที่เราพลาดพลั้ง หมั่นยอมรับ และฝึกให้อภัยตัวเอง จากนั้นปฏิญาณตนว่าจะเริ่มต้นใหม่ ลองทำเช่นนี้บ่อยๆ แล้วเราจะพบนะคะว่าเราต้องพร่ำขอโอกาสตัวเองอยู่หลายครั้งหลายคราว ซ้ำแล้วซ้ำเล่า จงให้โอกาสตัวเองเริ่มต้นใหม่ จะบ่อยๆกี่ครั้งก็ได้ เพราะการทำเช่นนี้ นอกจากจะเข้าใจตนแล้ว เรายังเข้าใจผู้คนว่าการปรับปรุงตนนั้นทำได้ไม่ง่าย เราทุกคนล้วนอยู่บนหนทางแห่งการฝึกฝนนะคะ มนุษย์ทุกคนล้วนเป็นคนพิเศษ เมื่อล้มแล้วสามารถลุกขึ้นยืนใหม่ได้ ขอเพียงแค่มีกำลังใจ ได้รับการให้อภัย และโอกาสในการเริ่มต้นใหม่จากคนที่มีใจเมตตา ดังนั้น การมุ่งมั่นหมั่นพิจารณาตน จะเปิดโอกาสให้เราได้ค้นพบความไม่สมบูรณ์ในตัวเองมากมาย เมื่อเรารู้จนแจ่มแจ้งในหัวใจ ว่าแม้แต่ตัวเราก็ยังไม่กล้าที่จะคาดหวังความสมบูรณ์ 100% จากตัวเอง เราก็จะไม่คาดหวังสิ่งนี้จากผู้ใดเช่นเดียวกัน ที่ผ่านมาเราไม่เห็นตน เราจึงอาจหาญที่จะคาดหวังความสมบูรณ์จากผู้คน 100% เมื่อเห็นตัวเองได้พลาดบ่อยๆ เราก็จะรู้แจ้งได้ว่าไม่มีอะไรที่มีค่ามากเท่ากับการได้รับการให้อภัย และได้โอกาสในการเริ่มต้นใหม่ซ้ำๆหลายครั้งหลายคราว เมื่ออ่านถึงตรงนี้โปรดจงเข้าใจนะคะว่าการให้โอกาสไม่ได้หมายความว่าเราต้องหยิบยื่นแต่สิ่งที่ดี สิ่งที่ถูกใจให้กับผู้คนนะคะ แต่แท้จริงแล้วมันคือการที่เราทำสิ่งที่ต้องทำ พูดในสิ่งที่ต้องพูด อภัยในสิ่งที่ควรให้อภัย ด้วยใจที่เมตตาและปรารถนาดีต่างหากค่ะ เราลองคิดถึงคนที่ทำให้เราเจ็บช้ำมากมายดูนะคะ มิ้งขอย้ำอีกครั้งนะคะ ให้คิดถึงความเป็นคน ไม่ใช่คิดถึงเรื่องที่เขาทำกับเรา ลองมองเข้าไปให้ลึกถึงเบื้องลึกแห่งความเป็นคนของคนที่อยู่ตรงหน้า แล้วเราจะพบว่าทั้งเราและเขาล้วนเป็นมนุษย์ที่ไม่สมบูรณ์ มีโลภ มีโกรธ มีหลง มีเข้าข้างตัวเองเช่นกัน หากเรื่องนี้เข้าถึงหัวใจ เราจะพบว่าเรื่องที่ให้อภัยไม่เคยได้ จะกลับกลายเป็นเรื่องที่ให้อภัยง่าย และเมื่อการฝึกให้อภัยทำกันได้ง่ายๆ เราจะไม่ผูกใจเจ็บกับใครทั้งนั้น ถ้าหากเรามาถึงจุดนี้ได้ ชีวิตของเราจะดี เพราะไม่มีใครสามารถทำให้หัวใจของเราเจ็บช้ำได้นะคะ ชีวิตดีๆจะเกิดขึ้นได้ จากเหตุที่เราลงมือทำ นั่นคือการฝึกดึงสติ ไม่ตัดสินผู้คน และกลับมาหมั่นฝึกฝนพิจารณาตัวเอง เมื่อเราคิดพิจารณาเช่นนี้ แต่อย่างน้อยพวกเขาก็มีความเป็นมนุษย์ที่ไม่สมบูรณ์ที่เราให้เกียรติและเคารพได้นะคะ วันนี้มิ้งเข้าใจแล้วว่าทำไมครูบาอาจารย์ทางธรรมถึงพร่ำบอกว่าการฝึกเจริญสติภาวนา ถ้าเราทำให้มั่น ท้ายที่สุดในสายตาของเราจะไม่มีมนุษย์คนไหนที่เรามองว่าเขาทำไม่ดี และไม่ควรค่าแก่การให้อภัยเลยค่ะ เราทุกคนล้วนเป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นนั่นเองนะคะ หากเรามองผู้คนด้วยสายตาเช่นนี้ เราจะสามารถทำสิ่งที่ควรทำได้ ซึ่งสิ่งที่ควรทำไม่ใช่แค่คำพูดหวานๆง่ายๆ แต่เป็นการสื่อสารเรื่องยากๆ เช่นความจริงที่น่าปวดใจ ให้กับผู้คนเปิดใจรับฟังได้ และที่ผู้คนสามารถเปิดใจรับฟังเราได้ นั่นเป็นเพราะพวกเขาสัมผัสได้ถึงหัวใจที่ปรารถนาดีของเรา และการที่เราไม่ตัดสินเขานั่นเองค่ะ ดังนั้นหมั่นพิจารณาตัวเองบ่อยๆ จิตใจของเราจะได้ร่มเย็น เป็นต้นทางแห่งความรักความเมตตา มิ้งคิดไม่ออกเลยนะคะว่าชีวิตของเราจะไม่สงบเย็นและเป็นสุขได้อย่างไร ถ้าใจของเราเป็นภาชนะที่ไม่เพียงแต่รองรับเรื่องดีๆ แต่ยังสามารถเปลี่ยนเรื่องร้อนให้กลายเป็นเรื่องเย็น และยังเผื่อแผ่ส่งต่อความเย็นนั้นให้กับผู้คนรอบข้างได้ด้วย เรื่องที่พูดมาทั้งหมดนี้พูดง่ายนะคะ แต่ทำได้ไม่ง่ายเลย ดังนั้นมิ้งจึงตัดสินใจบันทึกเรื่องนี้ไว้เพื่อเตือนตัวเอง แล้วก็หวังว่าท่านผู้ฟังทุกท่านก็จะได้ประโยชน์เหมือนกับมิ้งเช่นกันนะคะ สำหรับวันนี้ยังไม่จบนะคะ มิ้งมีเบื้องหลังพอดแคสต์ที่จะมาแถมให้กับทุกท่านได้ฟังกันอีกเล็กน้อยนะคะ พอดแคสต์นี้นะคะ มิ้งได้รับแรงบันดาลใจมาจากเนื้อหาในหนังสือ Crucial Conversation นั่นเอง หนังสือกล่าวว่าการสนทนาที่จะนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ดี คู่สนทนาจะต้องมีความเคารพให้เกียรติซึ่งกันและกัน แต่คำถามมีอยู่ว่าถ้าใครบางคนทำให้เราผิดหวังและหัวเสียเป็นประจำ เราจะยอมรับนับถือคนที่เห็นแก่ตัวและไม่ตั้งใจทำงานแบบนั้นได้อย่างไร หนังสือก็ให้คำตอบเช่นกันนะคะว่าถ้าเรามองหาแต่ความแตกต่าง มองแต่ความไม่ดีของคนอีกคน เราจะไม่มีทางที่จะให้เกียรติและเคารพเขาได้เลย ดังนั้นสิ่งที่ทุกคนควรทำก็คือเราควรมองให้เห็นความเหมือนนะคะ แทนที่จะมองความต่าง หาความเหมือนให้พบ ความเหมือนหนึ่งที่เรามักจะหาพบได้ก็คือ ทั้งเราและเขาต่างมีข้อเสีย และสิ่งที่ทำได้ไม่ดีเช่นเดียวกัน การมองที่ความเหมือนเช่นนี้ ก็จะทำให้แต่ละคนยอมรับ เคารพ ให้เกียรติซึ่งกันและกันได้ ซึ่งจะนำไปสู่ความเข้าใจในปัญหา เข้าใจมุมมองของอีกฝ่าย หากเป็นเช่นนั้นได้ การเจรจาก็จะดำเนินไปได้ด้วยดีนำไปสู่บทสรุปและผลลัพธ์ที่ยกระดับขึ้นได้เช่นกัน ทุกท่านเคยเจอสถานการณ์แบบนี้ไหมคะ ที่บางครั้งเราเถียงกับคนบางคนแทบเป็นแทบตาย แต่ท้ายที่สุดเรากลับพบว่าทุกคนต่างมีเป้าหมายเดียวกัน ถ้าลองคิดถึงมุมมองของกันและกัน เราอาจจะไม่ต้องเสียเวลาเถียงกันตั้งแต่แรกก็ได้นะคะ ดังนั้นจงพยายามมองข้ามความต่าง และค้นหาความเหมือนของกันและกันให้พบ ถ้าหาความเหมือนไม่พบจริงๆ อย่างน้อยเราทุกคนก็มีความเป็นมนุษย์ที่ไม่สมบูรณ์แบบเหมือนกันนะคะ และนี่เป็นทั้งหมดทั้งมวลของเนื้อหาในพอดแคสต์นี้นะคะ มิ้งก็ขอขอบคุณหนังสือ Crucial Conversation ที่เป็นที่มาและแรงบันดาลใจ สำหรับพอดแคสต์ในวันนี้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้คิดว่าจะต้องขอลากันไปก่อนแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่กับพอดแคสต์ของอิคิหรือมิ้งในตอนต่อๆไป สวัสดีค่ะ